ตัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็เอาหญ้ามาคลุม คลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ รอบนี้เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ ใบจะได้งาม ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ต้นไม้ก็กำลังน่าจะงามอยู่แล้วรอบนี้ ต้นไม้รกๆตรงนั้นก็ตัดออกหมดแล้ว เดี๋ยวอีกฝั่งทางฟากทางนั้น ตาดวงก็กำลังตัดออกอีก ตามแนวก็ตัดออก มันรกแล้ว มีต้นกระเจี๊ยบเว้นไว้เผื่อมาได้เก็บกลับไป กระเจี๊ยบเยอะเหมือนกันนะคะ